สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็มาแก้ปัญหาเรื่องปลวกกินยางพารานะครับ ก็ วิดีโอ จุดก่อนแต่ ได้ วิดีโอการแก้ปัญหาจุดก่อนโยเตเพลย์ดิสนะครับผมจัดหมวดหมู่ไว้แล้วให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมนะครับถ้าเพื่อนไม่ก็คลิปนี้ก็คือ มาต่อยอดเรื่องถ้าว่าเราแก้ปัญหาไป10ตอนนะครับยังมีอยู่ตอนนึงแต่ว่าแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ คือเรา อุดดินแน่นแล้วนะครับ ก็ปลวกยังขึ้นมาได้เลยนะครับเราอัดดินนี่แน่นแล้วก็ปลวกยังขึ้นมาได้ ก็อุดรูแล้วดินอุดรูแล้วก็คือปลวกยังขึ้นมาได้นะครับ ก็มันเป็นจุดสังเกตว่าปลาตายมันจะเป็น โพรงนะครับ มันจะเป็นโพรงเราจ่ายไม้ประมาณแค้นนะครับแต่ต่อดำปลาเล็กว่าดำปลาละกิดก็ได้ตำไม้เล่มนะครับแล้วก็ เจาะรูลงมาเราจะรู้นะครับว่าข้างในมันจะ กลวงๆมันจะเป็นรังปลวกนะครับ กาเจาะแบบนี้สักประมาณ เซอารูนะครับ ถ้ามีสองด้านสามด้านก็คือต้องเจาะรอบเลยเจาะแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยนะครับเจาะแล้วก็เราจะได้ ทำรูให้มันใหญ่นะครับเราจะอัด ใหญ่รูให้มันใหญ่โดยใช้ไม้ ก็เจาะไปแล้วก็คือเราก็อัดดินที่โคนให้แน่นนะครับการนี้ก็เจาะรูไปประมาณเซรูห้ารูนะครับ เจาะไปแล้วก็ ระบบของมันจะเสียนะครับระบบมันจะเสียก็คือ ก็จวงก้นตกนักธรรมดาปลวกมันจะกินยางจวงก้นตกนักอยู่แล้วนะครับ ก็ เราเจาะรูแล้วเราก็ให้เป็นรูแบบนั้นนะครับพอก้นตกนักก็น้ำจะท่วมรังนะครับมันจะนี่ไปตอนเดิน นี่ไปตอนเดินก็คือ กระบวนการของมันก็คือ การขยายพันธุ์ลดลงนะครับเพราะว่ามันไปตอนเดินการกินการขยายพันธุ์ของมันก็ปิดระบบปิด ทำลายระบบวงจรของมันนะครับก็คือ ก็มันจะยอมแพ้เรานะครับมันจะไม่เจาะต้นยางให้กลวง ก็ให้เปิดข้ามอะไรเพิ่มเติมนะครับวิดีโอตัวก่อน ก็จัดหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ต่อยอดจาก ที่แก้ปัญหายังไม่สำเร็จเด็ดขาดนะครับก็คือนี่ก็คือวิธี ก็ ให้เปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับ นี่ก็คลิปนี้ผมกระจายได้พ้นแล้วนะครับ วิธีนี้ผมกระจายได้พ้นแล้ว คือถ้าเร่งถึงเรื่องการจ่ายเคมีก็ได้นะครับ แต่วันไหนเราเผลอเราไม่ได้ซื้อยาเคมีเพราะว่าเราทิ้งช่วง ไม่มียาเราก็ไม่ได้ไปดูแลก็คือ มันจะบุกนักช่วงนั้นนะครับ ก็ดีแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องจ่ายยาเราก็เอ็นปลวกเราก็จัดการได้เลยนะครับก็ให้เข้ามาเลยวิดีโอตัวก่อนๆเพิ่มเติมนะครับนะ ก็ คลิปนี้ ก็เต่านี้ก่อนนะครับนะ ก็ควักเปื่อนๆนิดเดียวนะครับควักเปื่อนๆช่วงฝนตกหนักแบบนี้ฤดูกาลนี้ คือฝนตก2 วันถ้าโซนที่ว่ามีปลวกกินยางพาราเพื่อนๆต้องไปแล่นะครับเพราะมันจะกินมากช่วง ที่ฝนตกหนักนะครับ มันจะ คือมันจะกินจะอุ้มต้นนะครับ ปล่อยให้อุ้มต้นเกินอาทิตย์ไม่ได้นะครับหรือว่าถึง10 วันไม่ได้นะครับถ้าปลวกอุ้มต้นนี่ คือมันจะ ปรับรูแล้วมันจะจอก้าวไปจอก้าวไปทำให้ต้นยางกลวงนะครับ ต้นยาง ก็คือราคา 1,000 บาท 2,000 บาทก็คือจะเสียหายนะครับ ก็ให้เปิดเข้ามาอะไรเพิ่มเติม ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ คือถ้าเปิดตรงใต้ผันเปลือก็คือตักเพิ่มเติมมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ผมจะตอบแก้ปัญหาให้นะครับอันนี้ก็ถือว่า ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ จะได้พ้นไม่ได้พ้นผันเปลือก็คือ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ การมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนติดตามกดติดตามนะครับติดตามไว้ก่อนเพื่อว่าผมได้เทคนิคใหม่ก็คือผมได้ลงกับเพื่อนๆได้รู้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ